โก๊ะตี๋ไลฟ์เปิดใจทั้งน้ำตาเหนื่อยจากเป็นคนกลางของครอบครัวกระปุกเก็บความทุกข์ของทุกคนขอยอมแพ้แล้ว ล่าสุดโก๊ะตี๋อารามบอยไลฟ์สดทั้งน้ำตาเปิดใจจากประเทศอังกฤษ พร้อมบอกหมดเปลือกถึงสาเหตุตัดสินใจเลิกรากวางสุภักดิ์ภรรยา ที่ยังรักมากเหมือนเดิมลั่นเป็นคนกลางที่เก็บความทุกข์ของทุกคนสุดท้ายวันนี้ขอยอมแพ้เกิดมาพร้อมกับภาระเลือกที่จะต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งโก๊ะตี๋ได้ไลฟ์ผ่านช่อง YouTube มีใจความระบุว่า ก่อนอื่นต้องขอโทษเลือกที่จะลงเมื่อวานพี่ที่จะต้องไม่ตอบคำถามใดๆครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะรู้เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ผมก็เข้าใจครับในเพจที่เอาข่าวไปลงหนู พร้อมจะให้ทุกคนด่าครับ อยากจะด่าตามสบายครับ แต่หนูจะบอกว่ามันไม่ง่ายหรอกครับกับคนหนึ่งคนที่เดินทางร่วมกันมาเกือบ 12 ปีหนูรู้จักกวางตั้งแต่อายุ 23 จนตอนนี้ 35 เกือบ1ทศวรรษ หนูต้องยอมรับว่าเรื่องทัศนคติวีคิด เราไม่ต้องตรงหนูเกิดมาพร้อมกับภาระหนูเลือกที่จะรับผิดชอบมันรับผิดชอบครอบครัวดูแลแม่ดูแล พี่ชายคนโตเอออองอองพูดไม่รู้เรื่อง และอีกหลายคนที่หนูดูแล และโอบอุ้มเขาไว้คนที่อยู่ข้างหนูมันก็กดดันแหละ พอเราได้รับแรงกดดันภาวะต่างๆ มันก็กลับกลายเป็นว่าหนูก็จะพูดจาแรงๆใส่ ผู้หญิงมันไม่ดีหรอก มันน่าตัวมีเวลาไปด่าผู้หญิง ไปตะคอกใส่ผู้หญิง ซึ่งผมไม่อยากทำหนูไม่อยากเป็นบางทีครั้งเราเลือกแล้ว ที่จะเป็นแบบนี้กวางไม่ได้ผิดนะเขาก็มี mindset ของเขา วิธีของแต่ละคนที่ถูกเลี้ยงดูมาคนละอย่างหนูก็ถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็เป็นชีวิตใครชีวิตมัน แต่คนสองคนที่ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมทางกัน บางคู่บางคนคิดว่าโลกภายนอกไม่เกี่ยวชีวิตคู่เป็นเรื่องของคนสองคน แต่สำหรับหนูไม่ใช่หนูไม่อยากให้เขาเสียเวลากับหนู ถามว่ารักมากกวางรักหนู 100%หนูรักกวาง1,000,000%การพิมพ์ ไปเป็นตัวหนังสือมันพูดไม่หมด หนูขอบคุณความรักที่กวางมอบให้หนูรักผู้ชายกระจอกกระจอกคนหนึ่งจะรวยจะจนเขารักที่เราเป็นเรา แต่อย่างที่บอกถ้าจะไปทางความรักของผมอย่างเดียว มันก็จะดูเห็นแก่ตัวของครอบครัวหนูไปหน่อย แม่หนูก็ยังไม่ตาย แต่ถ้าผมจะดูแลครอบครัวอย่างเดียว คนข้างกายหนูเขาก็จะไม่ได้เวลาในส่วนที่จะต้องได้การเป็นคนกลางลำบากใจ แต่หนูไม่ได้คนกลางแค่แม่กับเมียหนูเป็นคนกลางของทุกๆฝ่าย บางคนที่พูดมา 1 2 3 4 5 หนูพูดจะเลือกแค่ 1 2 3 เพราะเราอยากให้ทุกคนรักกัน หนูคิดแค่นั้นเองหนูกับกวางมีความฝันที่จะทำร่วมกันเยอะมาก แต่หนูเหนื่อยแม่หนูกลับมาเป็นโรคคนแก่อีกครั้งมันหายไปเกือบ10 ปีกลับมาเป็นอีกครั้งจากการกระทบกระเทือนจิตใจ พี่ชายคนโตหายไป4 ปี และกลับมาตอนโควิดกลับมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องพี่ยศพ่อไอ้จ๊อบหายไปเลย4 ปีจนตอนนี้ พี่ชายคนโตพูดไม่เกิน4 คำ เคยพาไปหาหมอ เขาบอกเขาไม่เป็นอะไร ทุกวันนี้ก็ไม่พูด ตื่นเช้ามากินข้าวดูทีวี เข้าไปนอนดูทีวีนอนชีวิตอยู่แค่นี้หนูคงไปทำเวรทำกรรมไว้เยอะ ถ้าเราไม่เลี้ยงใครจะเลี้ยงพี่น้องมันฆ่ากันไม่ตายหรอก แล้วหนูก็เครียดแม่กลับมาเป็นโรคคนแก่ เที่ยงคืนตีหนึ่งไปนั่งอยู่บ้านคนอื่น ต้องให้แม่กลับมากินยาอีกครั้งได้หลานๆดูแล หนูเลือกที่จะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลือกที่จะรับผิดชอบผลักดันให้หนีจากคำว่าครอบครัวยากจนโชคดีที่หลานเรียนจบแล้วเขามีอาชีพแต่ก็ยังมาลำบากเปิดร้านข้าวมันไก่ให้พี่ชายคนกลางกับพี่สะใภ้ซื้อตึกให้เลย7 ล้านกว่าวันดีคืนดีทะเลาะกันไม่มีใครมากินพี่ชายคนกลางกลับไปอยู่อ่างทองโดนคอลเซ็นเตอร์โดนหลอกไป200,000เอาโฉนดไปจำนองหนูก็ต้องไปไถ่ถอนออกใครที่ด่าหนูมาเป็นหนูสักปีหนึ่งแล้วจะรู้ว่าเจออะไรบ้างกว่าจะโตมาให้คนด่าไม่รู้หรอกว่าหนูเจออะไรมาบ้างร้องไห้ หนูไปหาหมอมาหนูต้องกินยานอนหลับกินยาคลายเครียดหนูไม่ไหวหนูโทรหาพี่ยุทธว่าหนูไม่ไหวหนูยอมแล้วคือเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ผิดที่กวางร้องไห้ผิดที่หนูไปดันทุรังหนูอยากจะมีความรักแบบนี้ตั้งแต่แรกคิดว่าเอาอยู่ยอมเก็บเรื่องราวต่างๆไว้คนเดียวเป็นกระปุกที่เก็บความทุกข์ของทุกคนไว้เก็บไว้คนเดียวจนสุดท้ายไม่ไหวร้องไห้